สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.6 นะครับม.6 ที่เรียนภาษาอังกฤษหลักด้วยหนังสือ Upload 6 นะครับ Upload 6 เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะครับ จุดมุ่งหมายของการทำคลิป Upload 6 ก็คือช่วยนักเรียนที่ ตามเพื่อนไม่ทันนะครับ หรือต้องการจะใช้เวลาในการ ทบทวนหรือว่าเตรียมตัวเพื่อไปเรียนล่วงหน้านะครับ ไป จะทำให้เรียนในห้องได้อย่างมีความสุขนะครับ นักเรียนครับ ครูไม่มีจุดประสงค์ในการเฉลย แบบฝึกหัดนะครับ ท่านนักเรียนต้องการ เฉลยแบบฝึกหัด มีที่ขายอยู่นะครับครูต้องการจะ อธิบายและให้นักเรียนทำได้ด้วยตัวเองให้มากที่สุดนะครับครูอยากให้นักเรียนเก่งภาษาอังกฤษครับ นักเรียนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในหนังสือ Upload 6สำหรับนักเรียนม.6 นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับ กด จอยให้ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ Upload 6 ด้วยกันนะครับ เริ่มครับ โอเคครับ มาถึง 2.6 นะครับ Superstitions นะครับ ไสยศาสตร์ครับ ไสยศาสตร์ในที่นี้ก็คือเรื่องราวซึ่ง มันไม่สามารถรองรับได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ มาดูคำศัพท์ครับ vocabulary คำศัพท์ครับ situation สถานการณ์ครับ ข้อ 1A use the verb in the list to complete the phrase เอาศัพท์ที่อยู่ใน list เนี่ยเอามาเติมข้างล่างให้สมบูรณ์นะครับ In the US it's bad luck to นะครับ ใน US ก็คืออเมริกันในอเมริกานะมันจะ bad luck ก็คือโชคร้ายถ้าจะ มีทำยังไงบ้างครับ ถึงจะโชคร้ายเรามาดูศัพท์พวกนี้นะครับ walk เดินนะครับ fasten ก็รัด ผูกอะไรเงี้ยนะครับ put วางหรือใส่นะครับ step ก็ก้าวเหยียบ open เปิด break แตก destroy ทำลายนะครับ see เห็น get ได้รับ ลองมาฟังดูนะครับ
Unit 2.6 Superstitions. Exercise 1A, page 40.
1. Break a mirror. 2. Walk under a ladder. 3. Destroy a spider's web. 4. Open an umbrella indoors. 5. See a black cat walk by. 6. Get a knife as a present. 7. Fasten a button in the wrong hole. 8. Step on a shadow. 9. Put shoes on a table.
จำได้ไหมครับ อันนี้ก็ โชคร้ายนะครับ ถ้าจะ break a mirror ก็คือทำกระจกแตกนะครับ กระจกส่องตัวเองนะครับ แตกมันโชคไม่ดีครับ อันนี้ เดินครับ walk under a ladder เดินใต้บันไดครับ อันนี้มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ อันนี้ destroy นะครับ spider web ไปทำลาย ไอ้ใยแมงมุมเข้านะใยแมงมุมก็เป็นบ้านของแมงมุมนะครับ ไปทำลายบ้านคนอื่นไม่ดีนะครับ นี่ open umbrella indoor นะครับ เปิดกางร่ม ตอนอยู่ในบ้านไม่ดี นะครับ โชคร้ายความจริงอาจจะไปโดนสิ่งของตกแตกได้นะครับ มันจะมีหลัก ในการที่ไม่ให้ทำอยู่นะครับ แฝงอยู่ข้างหลังนะครับ นี่เจอแมวดำเดินผ่านนะครับ แมวดำนี่จะเป็นสิ่งที่ <laughs> ที่ไหนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ความจริงแมวก็อาจจะน่ารักก็ได้ เด็ดเนี่ยรับมีดเป็นของขวัญเนี่ยไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อของมีคมให้เพื่อน นี่เราต้องขายให้เขานะครับ ต้องขอเงินเขาเป็นของเป็นเอาคืนกลับมานะครับ ถือว่าเป็นงานแก้เคล็ด7ครับใส่เม็ดดุมผิดนะครับแต่เม็ดดุมผิดเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหอย่าบอกใครเลยนะครับ โชคไม่ดีแน่นอนนะครับ อันนี้เดินเหยียบเงาตัวเองไม่ดีครับ เอารองเท้าวางบนโต๊ะก็ไม่ดีไม่สุภาพนั่นเองนะครับ ข้อ B ครับ read the definition. Do you believe in superstition? เชื่อไสยศาสตร์เหล่านี้ไหมนะครับ Have any of the situation in exercise 1A ever happened to you? มีเหตุการณ์ใน exercise 1A เคยเกิดคุณบ้างไหมนะครับ Did something bad happen afterward? มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นหลังจากนั้นหรือเปล่า Tell the class ลอง เล่าให้เพื่อนฟังนะครับ Superstition นะครับ Superstition a belief which is not based on a fact ความเชื่อซึ่งไม่ได้อยู่บนความจริง but has a connection with old idea แต่มีความเชื่อมโยงกับความคิดเก่า or magic หรือว่า magic ก็คือ อะไร เวทมนต์นะครับ มาดู reading ข้างล่างครับ Read the introduction and first the first sentence in each text. What is the text about? ให้อ่านพารากราฟประโยคแรกของแต่ละพารากราฟแล้วดูว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วฟังครับ ศัพท์ข้างล่างครับ มีคำว่าตั้งแต่ bad luck จนถึง coincidence นะครับ ความหมาย ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ คงพอช่วยได้นะครับ ถ้าไม่ทันก็ หยุด คลิป แล้วก็หาเอาความหมายใส่ซะนะครับ ผ่านนะครับ เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันครับ Are you a believer? คุณเป็น นัก ที่มีความเชื่อปันคุณเป็นนักเชื่อไหมคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ไหมนั่นเองนะครับ ลองมาดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
Exercise 2A, page 40.
Are you a believer? Do you believe that if you break a mirror, you'll have 7 years bad luck? Or that you should touch wood to stop bad things from happening? If you do, you're in good company. Many people believe in superstitions. We asked our readers to tell us about their experiences.
นะครับอันนี้เขาบอกว่า คุณเชื่อเรื่องที่ทำกระจกแตกไหม คุณจะต้องมีโชคร้ายถึง7 ปีเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าบางทีคุณควรจะไป จับ ไม้นะครับไปจับไม้เพื่อที่จะหยุดสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นนะต้องไปจับไม้มันนะครับ If you do ถ้าเกิดคุณทำแล้วก็ คุณก็จะมีเพื่อน ฝูงที่ดีนะครับ คนเยอะเลยที่เชื่อในไสยศาสตร์พวกนี้นะครับ อย่าลืมจับไม้ถ้าทำกระจกแตกนะครับ จับไม้กวาดแล้วมั้ง We ask our reader แล้วถามนักคนที่อ่านนะครับ to tell us about the experience ได้ให้ตอบเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับ มาดูว่าใครเขาว่าไงบ้างครับ
I broke a mirror when I was unpacking on holiday. I didn't worry about it and just cleared up the pieces. Then I lost my wallet, got food poisoning, and locked myself out of the chalet. What a great start to my break. I haven't had any luck since either. I just can't imagine 6 more years of this bad luck. I haven't looked in a mirror since then. No wonder. Bob.
<laughs> บ๊อบนะครับ ทำกระจกแตกนะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บ ไม่เลยไม่ได้ จัดไม่ได้ unpack ในระหว่างที่เขากำลังเอาของ ออกนะครับ เอาของแกะถุงแกะของแกะกระเป๋านะครับ ในวันหยุดนะครับ ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับที่ทำแตกนะครับ แค่ทำความสะอาด สิ่งที่แตกนะครับ ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นาฬิกาหายนะครับ แล้วก็อาหารเป็นพิษนะครับ แล้วก็ ออกไปข้างนอกไม่ได้ติดล็อกข้างนอกนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีเลยที่ทำของพวกนี้แตกนะครับ แล้วก็ไม่มีโชคดีหลังจากนั้นมาอีกเลยนะครับ ลองคิดดูว่าอีกกี่ปีนะครับ ที่จะต้องมีโชคร้ายแบบเนี้ย <laughs> โอเคนะครับ นี่คือบ๊อบครับ ฟังต่อนะครับ
Bob.
I'm very superstitious and have always been very careful, so you can imagine how I felt when my umbrella popped open in a store. I started to panic, knocked over a display, and broke a vase. Then, when I went outside, it started to rain and the umbrella refused to open. I got soaked. I have been wearing a raincoat since then. What a terrible experience. Claire.
แคลร์นี่เขา เปิด ร่มนะครับ กางร่มในบ้าน นะครับมาดูแล้วลองดูว่าปัญหาเขาเกิดอะไรมาบ้างนะครับ เรามาดูแซลลี่ต่อนะครับ
I don't really take much notice of a lot of superstitions, but I have noticed some come true. One time I was on my way to my brother's house, and I walked under a workman's ladder. Seconds later, I slipped and nearly broke my ankle. Ever since, I haven't walked anywhere near a ladder, just in case.
<laughs> อันนี้เดินลอดบันไดนะฮะ เดินลอดบันไดและเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ แซลลี่ครับ มาดูทอมนะครับ
Sally.
I've been riding a bicycle since I was 5, and I've only had one accident. A black cat suddenly ran in front of my bike. Not wanting to hit it, I braked hard, flew into the air, then banged my head on the ground. I went to hospital and had 5 stitches. How unlucky can you be? I've always thought the cat's colour was a coincidence, but maybe it wasn't. Tom.
What about you? Are you superstitious?
ทอมนี่โดนขี่จักรยานกับแมวดำตัดหน้านะ <laughs> ต่อนะครับคำศัพท์ครับ in good company คนอื่นก็มีปัญหาเดียวกันนะครับ food poisoning อาหารเป็นพิษนะครับ stitch เย็บเข็มหนึ่ง soaked นะครับ เปียกโชก very wet นั่นเองนะครับ soaked notice สังเกตสังเกตการสังเกตนะครับ coincidence เหตุบังเอิญ การเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ just in case เผื่อไว้ก่อน ข้อ B ครับ read the text and complete the sentence นะครับ อ่านเนื้อเรื่องใหม่แล้วเอามาตอบให้สมบูรณ์นะครับ จากเนื้อเรื่อง ข้อ C ครับ Use the word from the check this word box in the correct form นะครับ ใช้จาก check this word นะครับ แล้วก็ใส่รูปแบบให้ถูกต้องด้วยนะครับทำให้ประโยคข้างล่างนี้ให้ถูกต้องนะครับ Studying skill expanding vocabulary นะครับคำศัพท์นะครับ การขยายคำศัพท์ Learning word together with the opposition การเรียนคำศัพท์กับคำที่มีความหมายตรงกันข้าม เป็นการเพิ่มเติมคำศัพท์ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือหาคำตรงข้ามนะอย่าง pack unpack นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ มาดูครับ present perfect กับ present perfect con present perfect ก็คือ have หรือ has ตามด้วย verb ช่อง 3 นะครับ ส่วน present perfect con ก็คือประธานบวก have หรือ has บวก been บวก verb เติม ing นะครับ ต่างกันคือ present perfect นะทำเริ่มมาตั้งแต่อดีตและทำจนถึงปัจจุบันนะครับ เริ่มมาตั้งแต่อดีตและทำมาจนถึงปัจจุบันนะครับ present perfect นะครับ แต่ present perfect con เนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่อดีตและทำมาจนถึงปัจจุบันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบอกให้รู้ว่าตอนนี้ก็กำลังทำกำลังกระทำอยู่นะครับ เป็นการเน้นย้ำการกระทำว่าเอ้ยทำมานานแล้วนะ แล้วปัจจุบันก็กำลังกระทำอยู่นะครับ คิดว่าคงไม่ยากนะครับ มาดูข้อ 5 นะครับ exclamation นะครับ ประโยคนะครับประโยคตกใจนะครับ exclamation express anger ประโยคตกใจใช้บอกเรื่อง anger ความโกรธนะครับ surprise ความประหลาดใจนะ fear ความกลัวนะครับ They always take an exclamation mark ต้องใส่เครื่องหมายตกใจนะครับเครื่องหมายตกใจ what หรือ how นะครับนำหน้านะครับ ถ้า what บวก what บวกนามนะครับ what ต้องตามด้วยนามก่อนนะครับ what ต้องตามด้วยนามนะครับ จะนามจะมีอะไรขยายยังไงก็แล้วแต่ให้รู้ว่าเป็นนามก็แล้วกันนะครับคำขยายก็อยู่หน้าเขานะครับ อย่างเช่น what a nice umbrella ก็คือตรงร่มนะครับร่มร่มดีอะไรอย่างนี้นะครับร่มสวยนะครับ what a nice umbrella ถ้าเป็นสิ่งของใช้ what นะครับ What adjective บวก uncountable noun นะครับ ยังคงเป็นนามอยู่เหมือนเดิมนะครับ what ก็ต้องตามด้วยนามครับ จะอะไรขยายก็ช่างมันครับมองให้ออกกันแล้วกันนะครับ What horrible weather นะครับ อากาศไม่ดีแน่นอนแล้วก็เลยบ่นออกมานะครับ ถ้าเกิดเป็น adjective นะครับ adjective ต้องใช้ how นะครับ how แปลว่าอะไรอย่างนี้นะนะครับอย่างนี้นะครับ how บวก adjective หรือ adverb นะครับแล้วตามด้วย subject บวกกริยานะครับ How tall she is แสดงว่าหล่อนคนนี้ต้องสูงมากเลยนะครับ tall นี่เป็น adjective ต้องใช้ how นะครับ How fast she run นะครับอันนี้เป็น adverb นะครับ หล่อนวิ่ง เอ้ย หล่อนวิ่งไวมากนะครับ ก็เลยบอกอุ้ยหล่อนวิ่งไวอะไรอย่างนี้นะ How fast she run นะครับ How fast how tall แล้วตามด้วยประธานกับกริยานะครับ ประธานกับกริยาครับ how แต่ what นี่ตามด้วยนามก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตามด้วยถ้าจะหาประธานกับกริยานะอันนี้มันตัดออกไปนะครับ What a nice umbrella ประธานที่ตัดไปก็คือ it is นะครับ it is เพราะ umbrella ใช้ it แทนนะครับ It is a nice umbrella นั่นเองนะครับ ส่วนประโยคที่ 2 นี่ What horrible weather What horrible weather ก็คือ it is horrible weather ครับนะครับ ก็เติม it is ลงไปข้างหลังได้ แต่ตัดออกนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวกัน คงพอเข้าใจนะครับ ข้อ B fill in a gap with what what a ด้วย an แล้วก็ how ครับ แสดงว่านามนับได้นับไม่ได้นะครับ how กับ adjective หรือ adverb เท่านั้นเองครับ exclamation sentence ครับ exclamation อย่าลืมใส่เครื่องหมายตกใจไว้ข้างหลังด้วยนะครับ คงได้นะ Speaking ข้างล่างครับ collect information about superstition in your country ลองเก็บเรื่องไสยศาสตร์ในประเทศของเรานะครับ make note and present them to the class จดบันทึกแล้วก็มาเสนอในห้องนะครับ โอเคครับไสยศาสตร์ 2.6 นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ โอเคครับนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับครูหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับในการทวนก็ยังดีหรือว่าอาจจะเป็นการเตรียมตัวเพื่อเรียนล่วงหน้าก็ได้นะครับ จะทำให้เรียนได้ดียิ่งขึ้นนะครับนักเรียนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ กดจอยด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ มาอธิบายไว้ใน YouTube นะครับนักเรียนใช้เวลาว่างตอนไหนก็ได้นะครับ ในการศึกษาติดตามมันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ เรียนเก่งๆทุกคนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ Please.